พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
มาตราส่วน ภาวินเก็บใบไม้มาใบหนึ่ง ยาว 4 เซนติเมตร กว้าง 2 เซนติเมตร รูปที่ 1 และรูปที่ 2 เป็นแผนผังของใบไม้ที่ภาวินเก็บมา รูปที่ 1 เป็นแผนผังแบบย่อส่วน ใบไม้ในแผนผังเล็กกว่าใบไม้จริง รูปที่ 2 เป็นแผนผังแบบขยายส่วน ใบไม้ในแผนผังใหญ่กว่าใบไม้จริง แผนผังเป็นแบบย่อหรือขยายจากของจริง จะมีมาตราส่วนกำกับเพื่อให้ทราบขนาดของจริง มาทำความรู้จักกับมาตราส่วนกันนะครับ มาตราส่วนเป็นอัตราส่วนระหว่างความยาวในแผนผังหรือแผนที่กับความยาวจริง เช่น มาตราส่วน 1:2 หมายความว่า ความยาวในแผนผังหรือแผนที่ 1 หน่วย แทนความยาวจริง 2 หน่วย หรือกล่าวได้ว่า แผนผังหรือแผนที่ย่อส่วนของจริงลงมา 2 เท่า มาตราส่วน 2:1 หมายความว่า ความยาวในแผนผัง 2 หน่วย แทนความยาวจริง 1 หน่วย หรือกล่าวได้ว่า แผนผังขยายส่วนของจริงขึ้นมา 2 เท่า มาตราส่วนเขียนได้ 2 แบบ คือ มาตราส่วนที่ใช้หน่วยเดียวกัน และมาตราส่วนที่ใช้หน่วยต่างกัน การเขียนมาตราส่วนที่ใช้หน่วยเดียวกันไม่ต้องใส่หน่วย เช่น 1:100 การเขียนมาตราส่วนที่ใช้หน่วยต่างกัน ต้องใส่หน่วย เช่น 1 เซนติเมตร ต่อ 50 เมตรนะครับ มาทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันนะครับ วายุเขียนแผนผังของสระน้ำโดยกำหนดมาตราส่วน 1 เซนติเมตรต่อ 25 เมตร ความยาวและความกว้างของสระน้ำเป็นเท่าไร มาดูวิธีคิดกันนะครับ มาตราส่วน 1 เซนติเมตรต่อ 25 เมตร หมายความว่า ความยาวในแผนผัง 1 เซนติเมตร ความยาวจริง 25 เมตร การหาความยาวจริงได้ต้องรู้ความยาวในแผนผังก่อน ดังนั้นจึงต้องวัดความยาวในแผนผัง ซึ่งได้ว่า ความกว้าง 1 เซนติเมตร ความยาว 2 เซนติเมตร วิธีคำนวณ มาตราส่วน 1 เซนติเมตรต่อ 25 เมตร หมายความว่า ความยาวในแผนผัง 1 เซนติเมตร ความยาวจริง 25 เมตร ความยาวในแผนผัง 2 เซนติเมตร ความยาวจริง 2 คูณ 25 เท่ากับ 50 เมตร สระน้ำยาว 50 เมตร กว้าง 25 เมตรนะครับ คิดต่อ ถ้าเปลี่ยนการกำหนดมาตราส่วนเป็น 1 เซนติเมตรต่อ 10 เมตร แผนผังมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง วิธีคิด ความยาวจริง 10 เมตร ความยาวในรูป 1 เซนติเมตร ความยาวจริง 50 เมตร ความยาวในรูป เศษ 50 ส่วน 10 เท่ากับ 5 เซนติเมตร ความยาวจริง 25 เมตร ความยาวในรูป เศษ 25 ส่วน 10 เท่ากับ 2.5 เซนติเมตร ความยาวในแผนผัง 5 เซนติเมตร ความกว้างในแผนผัง 2.5 เซนติเมตร แสดงว่าแผนผังมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ